เดือนที่ผ่านมาเดือนมีนาคม
ค่ะ
อาจารย์เบนคะสถานการณ์การเมืองเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เหตุการณ์ที่น่าสนใจนะคะ ก็คงจะมีอยู่ไม่ไม่กี่ประเด็นหลักๆ น่าจะเป็นในเรื่องของอดีตนายกนะคะ
กลับบ้าน
ใช่ค่ะ ท่านกลับบ้านนะคะ
ผลสำรวจค่ะ SuanDusitPoll นะคะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะจำนวนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างค่ะ ให้คะแนนภาพรวมดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนค่ะอาจารย์ แล้วก็ตัวชี้วัดที่ได้คะแนนสูงสุดค่ะ คือเรื่องของผลงานนะคะ ของฝ่ายค้านค่ะ ได้ ห้าจุดห้าหก คะแนน ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำสุดค่ะ คือเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนนะคะ ได้ สี่จุดแปดศูนย์ คะแนน ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์เช่นกัน คะแนนที่เราเห็นเนี่ยสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้างคะอาจารย์
มันอาจจะสะท้อนว่าประชาชนเนี่ยเริ่มที่จะให้ความสนใจลดลง สะท้อนถึงว่าเขาอาจจะเบื่อหรือเปล่า เอ่อ เรื่องเงินหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอแล้วรออีกก็ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้เห็นก็แค่ในเรื่องของ
ก็เลิกรออะไรบาง
เอ่อ อดีตนายกเท่านั้นว่ามีการนะคะออกให้เห็นตามสื่อต่างๆ
อาจารย์คิดว่าจุดแข็งจุดอ่อนของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรบ้างคะ
จุดแข็งเนี่ยก็น่าจะรัฐบาลก็ยังมีเสถียรภาพอยู่นะคะ มีพรรคร่วมเนี่ยก็ยังไม่ได้แตกแถว
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องของจุดอ่อนที่อาจจะต้องระวังเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องผลงานที่มันยังไม่มีอะไรที่ที่มันเป็นรูปธรรม
นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะคะที่ประชาชนชื่นชอบประจำเดือนนี้นะคะ ของฝ่ายรัฐบาลเป็นคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ได้ไปร้อยละห้าสิบสามนะคะรองลงมาเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ส่วนนักการเมืองฝ่ายค้านค่ะ อันดับหนึ่งเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เช่นเดิมนะคะ ก็คะแนนลดลงเล็กน้อย โดนคุณรังสิมันต์โรมนะคะ ได้เพิ่มไปนะคะอาจารย์มองผลโพลข้อนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงของการอภิปรายหรือเปล่านะคะ
อืม
ที่เราจะเห็นภาพที่ของคุณรังสิมันต์นะคะ รวมถึงการออกมาให้สัมภาษณ์ต่างๆ มีประเด็นที่ว่า
มีคำ
ใช่
พูดขึ้นมาไอ้หนู
อ่าใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้แล้วก็
ก็อาจจะทำให้คนที่ชื่นชอบในในฝั่งของพรรคฝ่ายค้านนะคะ ก็น่าจะทำให้คะแนนตรงนี้ค่ะเพิ่มขึ้นมา
อืม
ส่วนคุณพิธาเนี่ยก็ก็แน่นอนแหละว่าก็ต้องเป็นเป็นอันดับอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ดับไฟป่าใช่ไหมคะสรุปตั้งใจไปชนกับคุณทักษิณที่เชียงใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะสาธารณ ฐานตรงเชียงใหม่อะค่ะ สสตรงนั้นถึงเจ็ดที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ถือว่าไปในนามของเอ่อใช่ถูกต้องค่ะ
อืม พรรค อ่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่บังเอิญแล้วในมุมของอาจารย์มองว่านักการเมืองเนี่ยจะเป็นนักการเมืองที่มีบทบาทโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ค่ะ การเมืองต้องยอมรับว่าต้องอาศัยเรื่องของสื่อนะคะ อย่างของพรรคฝ่ายค้านที่ผ่านมานะคะ เขามีความสามารถตรงนี้โดดเด่นนะคะค่ะ
กรณีที่กำลังจะมีการตัดสินยุบพรรคไม่ยุบพรรคเนี่ยคิดว่ามีผลต่อความชื่นชอบของประชาชนไหมคะ
ค่ะ ถ้ายุบนะคิดว่าคนก็ยิ่งสงสาร คือต่อให้ยุบไม่ยุบก้าวไกลก็ยังยังดำเนินกิจกรรม เราต้องนึกย้อนกลับไปถึงตอนสมัยคุณเอ่อ
คุณธนาธร
ใช่ค่ะใช่ค่ะถึงต่อให้ไม่มีคุณธนาธรใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาเป็นเนี่ยเป็นก้าวไกลก็คุณพิธา เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าในส่วนนี้มันไม่ได้มีผลแต่มันไม่ได้มีผลต่อพรรค
ผลงานที่ประชาชนชื่นชอบประจำเดือนค่ะเป็นนโยบายเรื่องของสงกรานต์
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด วันดันซอฟต์พาวเวอร์ไทย ส่วนผลงานฝ่ายค้านที่ประชาชนชื่นชอบนะคะ อันดับหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของการอภิปรายงบประมาณประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ปัญหาที่ประชาชนอยากให้เร่งแก้ไขคือเรื่องของยาบ้ากัญชายาเสพติดผลงานของฝ่ายรัฐบาลก่อนสงกรานต์ทำไมมาแรงแซงโค้งเข้าวินขนาดนี้เลยประชาชนชื่นชอบมาก
อาจจะเป็นเพราะว่าที่ก็จะเดือนเมษาไงค่ะจริงๆในใน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยมันก็จะเป็นในสิ่งที่มันอาจจะมองในมุมของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้ทำให้มีกระแสหมุนเวียนก็อาจจะช่วยเรื่องเศรษฐกิจก็อาจจะชื่นชอบนะคะ
ส่วนผลงานฝ่ายค้านเป็นเรื่องของการอภิปราย
ค่ะ
เรื่องของการแบบกระตุ้นเรื่องของการแก้ฝุ่นเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย
ค่ะ <coughs> ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มองยังไงคะ
ผลงานในเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็เป็นผลงานที่ของรัฐบาลแล้วก็อ่าใช่นะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่มของ
ร่วมกัน
แอล จี บี ที คิว อย่างเงี้ยค่ะคือมีค่อนข้างเยอะในเรื่องของยาเสพติดที่เราเห็นเนี่ยค่ะประชาชนเห็นข่าวค่อนข้างจะบ่อยช่วงในช่วงเดือนนี้นะคะมีข่าวเรื่องของการจับบ่อนเรื่องของยาเสพติดต่างๆเยอะมากแต่ถ้าถามว่าประเด็นไหนที่คิดที่ควรจะเร่งแก้ไขคงหนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจนะคะยิ่งถ้าเกิดว่ารัฐบาลแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้เนี่ยคะแนนความนิยมก็จะขึ้นมา
ปากท้อง ดีขึ้นนะนะสถานการณ์การเมืองมองว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ การกลับมาเนี่ยนะคะอย่าง กรณีของคุณจักรภพนะคะท่านเป็นนักวิเคราะห์นะคะโดยเฉพาะเรื่องของต่างประเทศรวมทั้งเรื่องของการสื่อสารสิ่งตรงนี้คิดว่าอาจจะมีการให้กลับมาช่วยซึ่งท่านก็ยอมรับแล้วว่าท่านอยากจะกลับมารับใช้บ้านเมืองแต่ว่าจะไปอยู่ในส่วนไหนตรงนี้ก็ต้องรอดู
จักรภพ ค่ะเรียกเรียกว่ามีการดิวเพื่อนกลับมาอีกคุณจารุพงศ์ก็อาจจะมาอะไรแบบนี้เราอาจจะได้เห็นการเมืองทีมแท็กทีมของทางสมัยตอนคุณทักษิณเป็นนายกอาจจะเห็นกันมากขึ้นว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ การ อ่า ใช่ ค่ะ ใช่